ถึงเวลาพักผ่อนคลายไปกับ Newyear วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไป relax กับร้าน Bbo Sleep Salon ร้านสปาเล็กๆ ที่ตกแต่งสไตล์ homey ถ้าเพื่อนๆ พร้อมแล้วเข้ามาในร้านกันเลยค่ะ ร้านหอมมาก วันนี้นิวเลือกสระผมนวดศีรษะผ่อนคลาย เป็นศาสตร์แบบโบราณ โปรแกรมชูใจ 60 นาทีกับ 11 สเต็ป ราคาแค่ 790 บาท ไปเริ่มกันเลยค่ะ พี่ๆ therapist พานิวมาอีกห้องหนึ่งเพื่อล้างเท้ากันก่อนด้วยเกลือหิมาลายันจากประเทศอินเดีย น้ำอุ่นๆ และเกลือทำให้นิวรู้สึกเท้านุ่มและสะอาดมากเลยค่ะ ไปเปลี่ยนชุดแล้วมาส่องกล้องเช็คสภาพหนังศีรษะกันนะคะ พี่ๆ therapist ทุกคนผ่านการ train อย่างมืออาชีพ นี่เป็นครั้งแรกที่นิวได้รู้ว่าจริงๆ แล้วนิวเป็นคนที่หนังศีรษะมีความมันและมีการอุดตันของรูขุมขนต้องการการดูแลโดยด่วนค่ะ
ที่นี่เขาใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์โอเวจากประเทศอิตาลี
ที่เป็นออร์แกนิกแบบ dynamic ทุกขั้นตอนปลอดภัยคุณภาพพรีเมียมระดับโลก
อุปกรณ์ของที่ร้านจะมีการอบฆ่าเชื้อ UV ก่อนการใช้งานทุกครั้ง สะอาดปลอดภัยหายห่วง นอกจากจะช่วยฟื้นฟูผมเสียอย่างอ่อนโยนและ